สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ วันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก่อนไปทำงานทำกับข้าวกินก่อนเลยค่ะ วันนี้ผัดลูกชิ้นกะเพรา กะเพราลูกชิ้นเลยค่ะ ง่ายที่สุดในโลกเลย มีแต่ลูกชิ้น แล้วใบกะเพรา พริก กระเทียม แค่นี้เองค่ะ แล้วก็มาตำเลยค่ะ ปั่นเอาก็ได้นะคะ ถ้าท่านไหนมีเครื่องปั่นก็ปั่นได้เลย วันนี้อยากกินแซ่บๆ ผัดกะเพราอย่างเงี้ย โอเค ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็พริกกระเทียมลงไปค่ะ พริกแห้งก็อร่อยนะคะ โอเค หอมหอม โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นของเราลงไปเลยค่ะ อื้อหือ แซ่บๆ หอมกลิ่น โอ้โห กลิ่นก็สุดยอดอยู่แล้วค่ะ หอมหอม ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะถ้าว่าแห้งๆ แห้งเกินไปก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ ฉ่ำๆ หน่อย อร่อย โอเคค่ะ แล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ มีแต่น้ำมันหอย แล้วก็ซอสฝาเขียว น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะ วิธีทำแต่ละบ้านแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าท่านไหนปรุง ชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงได้เลยค่ะ รสชาติแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ วิธีทำก็ไม่เหมือนกันค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ท่านไหนชอบก็ปรุงได้เลย โอเค แล้วก็สุกเรียบร้อย ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ กะเพราเยอะๆ หอมๆ อื้อหือ น่าทานมาก แค่นี้ก็สุกเรียบร้อยค่ะ ไปตักใส่จานกันเลย แล้วก็ไปทานข้าวกันเลยค่ะ ทานข้าวแล้วไปทำงานดีกว่า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านคะ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ โอเค สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ นี่หน่อยค่ะ โอเคค่ะ ไปกันเลย ทานข้าวกันเลย